ตอน นั่งหวย เรื่องนี้บันทึกเหตุการณ์จากนายมิ่งคนเก่า เป็นนักเลงหวยกอขอสมัยโน้น ที่ผจญกับปีศาจที่ชอบหลอกหลอนนักเลงเล่นหวย เที่ยวหาตัวหวยตามที่สงัดต่างๆ ภาษาเก่าเรียกพวกนั่งหวย ที่ร้านสุราแห่งหนึ่งในตำบลยานาวา มีผู้ดื่มอยู่หลายรุ่น ทั้งหนุ่มทั้งแก่กลางคน และเลยกลางคน มีอยู่โต๊ะหนึ่ง ที่ขมักเขม้นในเลขท้ายลอตเตอรี่ ถกเถียงกันที่ได้เลขมาจากอาจารย์ แทงแล้วถูกกินบ้าง บางรายแทงแล้วก็ถูกบ้างตามแต่โชคชะตา ซึ่งความจริงนั้น อาจารย์ทุกๆอาจารย์ก็เพียงคาดหมายและมั่นเอาเอง ในการหมุนเวียนแห่งตัวเลขจะเดินวนเวียนมาบรรจบตามตำราที่วางไว้ แต่บางครั้งก็ผิดพลาดไปจากตำรา ผู้ถูกหวยกินก็บ่นกันไปตามระเบียบของผู้ที่พลาด จะโกรธเคืองโชคชะตาของตนบ้าง โทษเอาอาจารย์บ้าง แต่ละคนหลงเอาแน่นอนกับความหมุนของเครื่องออกเลข ซึ่งย่อมหมุนไปตามกำลังไฟฟ้า จะมีใครไปหยุดเอาเองได้ก็หาไม่ แล้วแต่โชคก็ไปตรงเข้า ผู้เฒ่ามิ่งหรือนายมิ่งนั่งฟังอยู่ และทั้งเคยผิดพลาดในการแทงเลขท้ายมาแล้วเหมือนกัน แกสั่นหัวแล้วถอนใจยาว ฉันเองก็เล่นไปกับเขาอย่างนั้นแหละ ทั้งที่รู้ว่ามันเอาแน่ไม่ได้ เฒ่ามิ่งพูดขึ้น เรากับเราเก่งยาก เพราะเจ้าลูกกลิ้งมันหมุนไปตามเรื่องของมัน ที่ไหนมันจะดลบันดาลได้เผงๆ เหมือนอย่างหวยกอขอโบราณ ผมนั่งดื่มสุราไปฟังแกพูดพลางๆ โดยผมนั่งอยู่กับเพื่อนอีกโต๊ะหนึ่งใกล้ๆกัน หวยกอขอโบราณน่ะ ขุนบานเป็นคนออก เขากับเขาคิดจัดออกตัวนั่นตัวนี้ แกพูดต่อไป ในโต๊ะของเราจึงมีผู้สนใจอยู่บ้าง การที่ใช้มือคนแท้ๆจับออกคิดออกน่ะ จึงมีอาจารย์เก่งๆนั่งทางใน พอจะรู้กันเกรงใจกันออก ถ้าอาจารย์เก่งๆบอกหวยให้มักไม่พลาด แกว่า ข้อนั้นถ้าจะจริง ชายกลางคนคนหนึ่ง สนับสนุนเพราะเห็นด้วย ผมเห็นด้วยกับคุณนะ ไอ้เราเป็นมนุษย์ธรรมดาจะไปเก่งไปสั่งอะไรมันกับลูกโม่ที่มันหมุนด้วยกำลังไฟฟ้า ถ้ามันคนด้วยกันย่อมมีอาจารย์ขลังๆนั่งยานบังคับเขาได้ดลใจให้ออกตัวนั้นตัวนี้ ถูกพ่อเจียมพูดถูกอ่ะพ่อเจียมพ่อรู้เรื่องนี้ดี พ่อเฒ่ามิ่งออกปากรับรองการพูดของผู้สนับสนุนว่าถูกต้อง สมัยหวยกอขอเราเอง พอนั่งหวยเองได้ตามเกจิอาจารย์แนะนำโอ้ย ฉันน่ะทำมาเสียทุกวิธี ถูกบ้างกินบ้างตามเรื่องมันแต่ที่ถูกกินน่ะไม่ใช่พิธีเขาพลาดนะจะบอกให้ เท่ามิ่งพูดแล้วยกมือชูเข้าไปในวงสุราให้ฟัง ที่หวยกินไปก็เพราะเราเองเกิดยักย้ายการแทงซะเอง ในตอนหลังเกิดไปคิดว่าตัวนั่นตัวนี้ดี ยักเช้ายักค่ำ บางทีออกมาแล้วไม่ได้ไม่เสียไม่พอกับที่ลงทุนลงแรง ย้ายไปย้ายมาเลยเจ๊งกันไป คุณตาเคยนั่งยังไงครับนั่งหวยเนี่ย ชายหนุ่มคนหนึ่งถามพ่อเฒ่ามิ่ง โอ้ยหลายวิธีนัก ทำหวยน่ะ ในป่าช้ายังเคยเลยคุณเอ้ย บางครั้งเราเคยไปกัน 2-3 คน เมื่อสมัยโน้นหนุ่มๆด้วยกันใจเด็ดๆพอกันที่วัดเทพก็เอ่ยวัดบางว่ายังเคยเลยพาสิเอาปัดโท วัดเทพสมัยนั้นเปลี่ยวน่ากลัวหยอกเมื่อไหร่ ทางหลังวัดที่เป็นเมนอยู่เดี๋ยวนี้เงียบน่ากลัวกลางวันแสกๆยังหาคนเดินน้อยทำนับคนได้ มีคึกคักอย่างเดียวนี่หรอก ที่หลังวัดเทพเนี่ยแหละ ฉันกับเพื่อนนักเลงด้วยกันนะคุณ ไปนั่งหวยกัน จุดใต้ไว้ห่างๆแล้วต่างคนต่างนั่งจุดเทียนกันว่าคาถาขลังตามแบบคาถาหวยไม่ใช่ไหว้พระไหว้เจ้าหรอกอีกคืนหนึ่งนะที่ตรงนั้นมันรกรื้อ และเราก็ไม่มีสื่อมีศาสตร์อะไรมาปูเรานั่งพนมมือยองๆกันนั่นแหละ โอ้ยคุณเอ้ยฉันถูกผีมันล้อ เอามือล้วงก้นเอา ตอนแรกฉันคิดว่างูมันมาชูหัวมาโดนก้น ฉันโดดจนตัวลอยเทียนดับเลยแต่ใต้ยังมีอยู่จึงส่องพอเห็นเอ๊ะงูก็ไม่มีถ้ามีก็เห็นสิคุณจริงอยู่ว่าที่ตรงนั้นน่ะรกรื้อแต่มันก็เป็นที่รกห่างตัวเรามากตรงที่เรานั่งกันนั้นเราเอาไม้ปาดปาดกันพอเตียนจะได้นั่งยองๆได้และไอ้ที่การถูกล้วงก้นนี่นะไม่ใช่ถูกแต่ฉันนะ เพื่อน3 คนก็โดน เราจึงรู้ว่าเราถูกผีรบกวนเสียแล้วเลยเลิกนั่งเก็บกระดาษเก็บถ้วยปูนกับขมิ้นที่ละลายน้ำไว้ให้ผีเขียนตัวหนังสือกลับ เท่ามิ่งหยุดดื่มสุรา มันทำเท่านั้นเองหนุ่มคนเก่าถามขึ้น เท่านั้นแหละไม่รบกวนอะไรมาก แต่เราก็ใจไม่ดีถือว่าเสียสมาธิเลยกลับกันแต่อีกวันนี่สิ เท่ามิ่งชูมือประกอบคำพูด เราไปนั่งกันที่วัดสะเกตหน้าวัดนั่นแหละครับสมัยนั้นเรื่องวัดสะเกตแล้วก็ มันแทบจะเป็นป่าช้าไปทั้งนั้นศพนะหรือ ทั้งฝังทั้งทิ้งให้แร้งกากิน เช่นศพนักโทษอย่างนี้ เชือดเนื้อให้แร้งกากิน ที่เหลือก็ฝังไป โอ้ยยิ่งริมทางเมนปูนคือทางเดินถนนที่สายประตูผีนั่นแหละคุณแดนเชือดศพเชียวละ สมัยนั้นยังไม่มีถนนนี่คุณเป็นป่าช้าเราดีๆเนี่ยเองสมัยที่เขาขุดทางทำถนนหัวกะโหลกออกเกลื่อนกลาดไป วันที่เราไปนั่งกันนะคุณเราทำพิธีว่าคาถากันแล้วเราก็จุดเทียนปักไว้ วางกระดาษและถ้วยขมิ้นกับปูนวางไว้ แล้วเราก็แอบหลบแอบบังต้นโพคอยอยู่ เท่ามิ่งหยุดพูดแล้วกระดิกนิ้วเรียกเจ๊กให้ตกเหล้าโรงอีกแก้ว อ๋อ พิธีนี้ผมเคยได้ยินปู่ผมเล่าให้ฟังเหมือนกัน หนุ่มนั้นว่า แต่ปู่ผมบอกว่าทำพิธีแล้วก็วางกระดาษขมิ้นกับปูนทิ้งไว้ เช้าจึงไปดูกันว่าจะเขียนตัวอะไรไว้ให้ โอ้ยลำบากอย่างนั้นน่ะ เท่ามิ่งว่า ฉันเคยทำอย่างนั้นเหมือนกันคุณโอ้ยกินเรียบ ก็เพราะว่าไอ้ใครมันมาเห็นเข้ามันก็แกล้งเขียนเข้าไว้ให้เราก็เจ๊งกันไปเท่านั้นเอง จึงต้องนั่งคุมกันไว้ แหมคุณเอ๋ย คืนนั้นฉันกับเพื่อนนั่งคอยตั้งแต่หัวค่ำจนเกือบ4 ทุ่มเห็นจะได้ มีลมพัดมาอ่อนๆเสียงนกฮูกร้องฮูกอยู่บนต้นโพที่เรานั่งแอบนั่นแหละ ฉันสะดุ้งหนาวใจเหลือเกินแต่อยากได้หวยต้องจำทน ในครู่นั้นเอง เทียนที่จุดไว้แทบจะดับ มีลมพัดเหมือนเดินเฉียดไปที่กระดาษกับถ้วยขมิ้นกับปูน แล้วมีเงาวูบมืดๆไม่เห็นเป็นตัวตนหรอกคุณ แต่พอทุกสิ่งทุกอย่างสงบ เราทั้งหมดก็ออกจากที่ซ่อนไปเก็บของเหล่านั้น และเดินคุมหน้าคุมหลังกันออกพ้นเขตวัดมาพอมาถึงบ้านก็ดูกระดาษกันมีรอยนิ้วมือจิ้มปูนเขียนไว้เป็นหวยเช้าค่ำชัดๆเลยคุณ ฉันกับพวกแทงกันอย่างหนักทีเดียวในวันรุ่งขึ้น แกหยุดดื่มสุราอีก ถูกผางเลย พ่อหนุ่มสนใจถามดักคอ เท่ามิ่งวางแก้วเหล้าแล้วพยักหน้าพูด กินเรียบ อ้าว เสียงนี้เป็นเสียงหลายคนในกลุ่มนั้นร้องขึ้นอย่างกับนัดไว้ แล้วเลยฮากันครืน คุณลุงเลยเลิกหวยสิครับ ผมนั่งอยู่โต๊ะใกล้ๆจึงสอดปากถามไป แกหันมาดูผม ที่ไหนได้ ลงผีหวยมันเข้าล่ะก็เลิกยังไง แกว่าเป็นแต่หยุดมาหลายวันเพราะต่างคนต่างหมดทุนแทงกันหมดตัวนะครับ ผีมันแกล้งเราแกพูดแล้วสั่นหัวพลางร้องเรียกเหล้าอีก ผมนึกสนุกอยากฟังเรื่องต่อๆไป จึงรับจ่ายค่าสุราเอง แกตอบขอบใจดื่มกรุ๊ปเดียวหมดแก้ว คุณลุงเลิกนั่งหวยหรือไงครับ ผมถาม ไม่เลิกหรอกคุณเลิกนั่งก็ไม่รู้จะแทงอะไร แกตอบคราวนี้ฉันกับเพื่อนสองคนเท่านั้นแหละคุณ ไปลองนั่งทางวัดบางหว้า ก็วัดอมรินทร์เนี่ยคุณวันนั้นไปดูลู่ทางที่ป่าช้าไว้แต่บ่าย แล้วกลับมากินเหล้ากันที่ร้านเจ๊กนอกวัด ตั้งใจเอากันที่ศาลากลางป่าช้าที่มีแต่พื้นกระเบื้อง และเสากับหลังคา ฝาไม่มีโปร่งโปร่งดีใครจะแอบเขียนตัวหวยล้อเราคงไม่ได้ ฉันกับเพื่อนสองคนดวดเหล้ากันจนสบายดีแล้วจึงเตรียมข้าวของเข้าวัด พอเลี้ยวเข้าตรอกวัด เราก็เห็นคนนำหน้าเราอยู่คนหนึ่ง นุ่งผ้าพื้นโจงกระเบน ห่มผ้าขาวอย่างสกรปรกสะพายเฉียง เราเดินตามเขามาเงียบๆไม่พูดอะไรกัน เราไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเรามานั่งหวย พอถึงทางเลี้ยวเข้าป่าช้า คนเดินหน้าก็เลี้ยวเข้าไปก่อนเราสองคนสะกิดกัน ฉันกระซิบกับเพื่อนว่า ถ้าจะไม่ดีเสียแล้ว ตอนนี้คงเป็นสัปเหร่อ ถ้ารู้ว่าเรามานั่งหวยก็จะมาทำความรำคาญแก่เรา แล้วจะทำยังไงกันล่ะเพื่อนถาม ยังไม่รู้จะทำอย่างไร ฉันตอบ พวกสัปเหร่อใช่ไหม หนุ่มคนแรกถามแทรกขึ้นมา ไม่รู้สินะคุณเขาเดินไปฉันก็เดินไป เท่ามิ่งตอบแต่เอ๊ะ ไม่เข้าท่าซะแล้ว คนนั้นเดินไปที่ศาลาโล่งนั่น ซึ่งเป็นที่หมายของเรา มาเกิดจะกันเข้าแล้ว หมอนี่ถ้าจะมาเรื่องหวยเหมือนกัน ฉันชักเกิดลังเลใจ แต่เพื่อนกระซิบว่าต่างคนต่างนั่งกันก่อนแล้วไปสิ เขาก็เขาเราก็เราฉันเห็นด้วยจึงก้าวขึ้นบนพื้นกระเบื้องปูนแต่ยังไม่ลงมือทำอะไรทั้งนั้นนั่งลงเฉยๆก่อน อากาศขมุกขมัวเต็มทีแล้ว เสียงเรไรดังริ่งไปทั่วบริเวณ เพราะไม้สูงๆยืนต้นมาก มองมืดทึมน่ากลัว ชีวิตนักเลงหวยมันละอย่างนี้แหละคุณ พอมืดทั่วไปทั้งบริเวณ ฉันกับเพื่อนก็จุดเทียนใหญ่ปักลงกับพื้น สว่างเห็นกันดี นักเลงหวยคนนั้นยังไม่ทำอะไรเดินก้มหน้าวนไปวนมา เดินไปหยุดเสาโน้นเสานี้จนครบสี่เสา แล้วชำเลืองดูเราทั้งสอง ฉันอดปากอยู่ไม่ได้จึงพูดกับเขาพอเป็นทางว่า ถ้ามีอะไรดีจะขอบ้างจะหวงไหมพี่ทิศ เขานิ่งเฉยยังไม่ตอบมาทันที ฉันจึงพูดไปอีกว่า ฉันน่ะถูกหวยกินมาซะจนกรอบเพราะได้หวยไม่ค่อยแน่นอน ถ้าทิศมีอะไรดีๆแบ่งปันให้บ้างก็พอจะแก้จนได้บ้าง คราวนี้ทิศนั้นจึงตอบเสียงห้วนๆว่า พบเห็นอะไรคิดออกก็เอาไปไม่หวงหรอก เขาพูดอย่างไม่หันมาดูเรา ต่อนนั้นไปก็ไม่พูดอะไรอีก เขาลงมือจุดเทียนปักลงใจกลางของศาลา ส่วนเราสองคนยังไม่ทำอะไรทั้งนั้น เพราะเสียงของเขาพูดก็เข้าทีที่ว่า พบเห็นอะไรคิดออกก็เอาไปถ้าจะดี คราวนี้จะได้ไปโดยไม่คิดตก จะดีกว่าเรานั่งเองประมัง เราจึงนั่งดูเขาทำพิธี เขาเดินพนมมือก้าวไปช้าๆ เข้าหาเสาทั้งสี่เสา หยุดยืนบ่นอะไรพึมพำที่โคนเสาอยู่ทุกต้น แล้วเป่าลมพรวดเข้าใส่เสานั้นทุกต้นไป เราสองคนรู้สึกว่าพิธีเขาแปลก ครั้นเขาสะกดเสาทั้งสี่ต้นแล้ว กลับมายืนตรงศูนย์กลางที่ปักเทียน ดึงผ้าห่มสะพายเฉียงนั้นออก แล้วโพกหัวจนดูคล้ายแขก ฉันนึกออกว่านี่เป็นพิธีของแขกครัวที่เราไม่รู้จักและไม่เคยเห็น พอโพกหัวแล้ว เขานั่งขัดสมาธิเงยหน้าบนคาถาพึมพำไปหมด เราแปลคาถาเขาไม่ออก ไม่รู้ว่าเขาพูดว่าอะไรบ้าง เพราะเสียงอยู่ในลำคอ เขาทำพิธีนี้อยู่นานเหลือเกินจนนกแสกบินโผเข้ามาที่เรา แล้วบินผ่านไป ร้องเสียงแซกเข้าหัวใจ ทั้งฉันและเพื่อนสะดุ้งทั้งตัว ตั้งแต่นั่งหวยมาไม่เคยมีวิธีนี้ และมันช่างรุนแรงจนนกกลางคืนที่น่ากลัวพลอยมาเข้าพิธีด้วย ในครู่นั้นเอง เจ้าค้างคาวแม่ไก่ก็บินมาอีก โฉบไปโฉบมาจนรอบหัวเขา จนเทียนที่ปักอยู่ตรงหน้าเขา ถูกลมแรงปีกวูบวาบแทบจะดับลง พอค้างคาวผละไป เจ้านกแสกก็บินโผผ่านเข้ามาอีก ร้องเสียงกรีดหัวใจแล้วหายไปในดงมืด ฉันตั้งสติอดทนเหลือเกิน มันเป็นพิธีร้ายกาจที่สุด ผู้เข้าพิธียังคงนั่งนิ่งๆอีกสักครู่ แล้วจึงลุกเดินไปที่เสาต้นแรก เป่ามนต์ลงที่เสาอีก แล้วเกิดปีนขึ้นเสาไปจนถึงเพดานที่มืดตื้อหายไป ฉันกับเพื่อนมองหน้ากันอย่างตกใจ แต่ยังไม่ทันจะได้พูดอะไรและทำอะไร ทิศนั้นก็ไต่ลงมาที่เสาอีกด้านหนึ่ง แต่การไต่ลงนี้ช่างแปลกประหลาดจนเราสะดุ้งใจ เขาไต่ด้วยเอาหัวลงมาจากตุ๊กแกหรือจิ้งจก แล้ววิ่งไปขึ้นอีกเสาหนึ่งแล้วหายไปบนเพดานอีกตามเคย ฉันกับเพื่อนชักกระสัำกระส่ายเกิดสะกิดใจกลัว เราพูดอะไรกันไม่ออกเลยยังไม่รู้ว่าภาพที่เราเห็นนั่นคืออะไรแต่ครู่นั้นเอง ฉันถึงกับผุดลุกขึ้นยืนเพราะทั้งสี่ต้นนั้นมีคนไต่ลงมาพร้อมกัน แล้วร้ายที่สุดมันเป็นคนคนเดียวกันทั้งสี่เสา ฉันกับเพื่อนยืนขาสั่น ในที่สุดเจ้าสี่คนที่เสานั้นก็หายวับไปเหมือนมีใครวิ่งหัวเราะดังก้องเข้าไปในทางดงมืดฉันฉุดมือเพื่อนได้วิ่งสุดกำลังจะโดนอะไรหรือจะตกอะไรไม่พึงคิดทั้งสิ้น หัวใจไม่อยู่กับตัว เราทั้งสองมาสะดุดถนนอิฐล้มลง เสียงคนพูดกันหลายคนเอะอะ เงยหน้าขึ้นจึงเห็นพระสี่รูป พร้อมทั้งเด็กโตๆสองคน พระไม่ถามอะไรเลย ฉุดมือฉันและเพื่อนแล้วท่านเดินห้อมล้อมกันมาขึ้นกุฏิ ฉันกับเพื่อนสั่นเทาไปทั้งตัว พระแก่รูปหนึ่งมาเป่าขม่อมให้ สักครู่จึงรู้สึกอบอุ่น พระบางรูปท่านถามเรื่องราว เราพูดกันไม่ออกเลย ปากคอมันสั่นไปหมด ท่านเลยเลิกถาม พระรูปหนึ่งบอกให้เราเข้าไปในกุฏิชั้นในเถิด เราทั้งสองตามเข้าไปแล้วจึงรู้ว่าท่านให้เราทั้งสองนอนค้างที่นั่นฉันกับเพื่อนคุมโปงอย่างหนาวสั่น เพิ่งรู้ว่ารอดตัวมาได้ โดยพระท่านกลับจากสวดศพทั้งสี่รูปพร้อมทั้งกับศิษย์วัดฉันเล่าเรื่องให้ท่านฟังได้เอาตอนเช้า แกพูดว่า เอ้าโยมก็ได้หวยแล้วนี่ ฉันกับเพื่อนนึกไม่ออกว่าได้หวยอะไร พอลาพระท่านแล้วขากลับอีกทางพอออกพ้นวัดพบร้านเหล้าก็ดื่มเอาอย่างกระหาย พอเหล้าเข้าไปอบอุ่นก็นั่งคิดว่าที่พระท่านพูดว่าโยมก็ได้หวยแล้วนั่นหมายถึงอะไร เลยคิดออกทันที ก็คือผอผีนั่นเอง ลุงแทงหรือเปล่าครับ ผมถามแก และใครๆก็รุมถามกันอีก หลายคนโต๊ะอื่นๆต่างมารุมฟังกันผิดกว่าตอนแรกๆที่นั่งกันคนละโต๊ะตอนหลังนี่มายืนล้อมฟังกันแน่น แทงสิคุณ ผมแทงผอผีเช้าตัวเดียวไม่เล่นค่ำเลย แกว่า ถูกไหมคุณตา คนหนุ่มเดิมถามขึ้น ถูกสิคุณโอ้ยแทบตายกว่าจะถูก แกว่า ผมจึงจัดแจงจ่ายค่าเหล้าให้แกตามสัญญา แล้วลากลับบ้าน รีบบันทึกเหตุการณ์ของนักนั่งหวย มาให้ฟังดังนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ